มีแอปพลิเคชันที่น่าสนใจที่กำลังได้รับการสนับสนุนนะคะ นั่นก็คือแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่าทางรัฐ รัฐรัฐบาลอย่างเงี้ยแหละค่ะ แต่ว่าความหมายก็คือเหมือนกับว่าทางลัดไปสู่หนทางของรัฐบาลนั่นเองนะคะ กรรมการ ไอ ซี ที วุฒิสภาได้สนับสนุนโครงการนี้ค่ะ ในการที่จะเชื่อมต่อข้อมูลส่วนบุคคลกับหน่วยงานของภาครัฐนะคะ โดยคณะกรรมการเทคโนโลยีการสื่อสารการโทรคมนาคมวุฒิสภาหารือแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกับตัวแทนของสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชนหรือ ดี จี เอ ค่ะ โดยที่ หน่วยงานนี้สังกัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า ดี อี เอส นะคะ ให้บริการส่งเสริมสนับสนุนการทำงานของรัฐบาลในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาด และก็รวมไปถึงแนวทางการดำเนินการด้านดิจิทัลอื่นๆ พลเอกอนันตพรกาญจนรัตน์ประธานคณะกรรมาธิการเผยค่ะ ว่าได้ให้ความสนใจกับการพัฒนาระบบดิจิทัล ไอ ดี โครงการดิจิทัล ไอ ดี ขณะนี้ทำออกมาเป็นแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าทางรัฐ กรรมาธิการได้แนะนำให้สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลรวมรวม ไอ ดี อื่นๆที่สำคัญสำคัญเข้าไปไว้ในแอปนี้ด้วย จะได้อำนวยความสะดวกลดความซับซ้อนให้ประชาชน อย่างเช่นการเชื่อมใบอนุญาตขับขี่หรือว่าหมายเลขใบรับรองการฉีดวัคซีน การแจ้งเหตุฉุกเฉินภัยพิบัติจะได้ทำได้ทันท่วงทีนะคะ อย่างเหตุการณ์ไฟไหม้ที่เกิดขึ้นที่สมุทรปราการเป็นต้น ขณะที่นายนิพนธ์นาคสมภพโฆษกคณะกรรมาธิการก็เชื่อว่าหากสามารถเชื่อมต่อศูนย์ข้อมูลจราจรและศูนย์เตือนภัยพิบัติต่างๆเนี่ยเข้ามากับแอปทางรัฐก็น่าจะทำให้ประชาชนที่อยู่ในที่เกิดเหตุหรือว่าบริเวณใกล้เคียงเนี่ยได้รับข้อมูลข่าวสารแล้วก็ปรับตัวได้ทันท่วงทีค่ะ